เตือนสตินายหน้าสายเปย์ปี 2025 เปย์แล้วได้อะไร เปย์เท่ากับจน สวัสดีครับนายตุ๊ก infinity 88 นะครับ หัวข้อนี้ผมเชื่อเลยว่าคนที่เขาทำกิจกรรมพวก PK รับเหรียญหลอกให้พวกคุณโยนเหรียญเนี่ย เขาจะไม่ชอบหรอกครับ เดี๋ยวก็มาคอมเมนต์กันว่ากันเต็มไปหมด แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ เราต้องแยกวิธีการเล่นใน TikTok ออกเป็น 2 แบบ ใครที่เป็นสาย PK สายรับเหรียญนะครับ แล้วคุณมีเงินกรอบ มีเงินถุง มีเงินถัง มีเงินเก็บแบบไม่ลำบาก คุณอยากไปเป็นสายเปย์ไปเป็นสาย support ไปเป็นสายสนับสนุน อันนี้ผมไม่ห้ามเลยนะ เพราะมันคือกิจกรรม TikTok มันเป็นกิจกรรมครับ ไม่มีบังคับ ไม่มีห้าม และไม่มีคำว่าเล่นเป็นหรือไม่เล่นไม่เป็น ไอ้ที่บอกว่าต้องไปเคาะจอเคาะใจโยนยงเหรียญ ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวเลยครับ มันเป็นกิจกรรม คุณทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณเข้ามาเป็นนายหน้า วิธีของการเป็นนายหน้าคือวิธีของการทำคลิปกับวิธีของการไลฟ์สดเพื่อขาย ไม่ต้องเปย์ ไม่ต้องไปเปย์ใคร ไม่ต้องไปนั่งอุ้มใจใครเลยนะครับ อยู่ในช่องคุณนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากจนไม่อยากเป็นหนี้ปี 2025 นะครับ สายเปย์จน ผมกล้าพูดเลย แล้วใครรวยครับ คนที่เขามาหลอกให้พวกคุณไปโยนเหรียญนั่นแหละ รวย ต้องไปอะไรนะครับ ต้องไปอุ้มประธานรองประธานอยากมีค่าการมองเห็นต้องไปโยนคอมโบเหรียญเยอะๆไปรับมิตรภาพไอ้คำมิตรภาพเนี่ยแม่งหลอกสุดๆไอ้คำว่ามิตรภาพแม่งหลอกสุดๆ คุณรู้ไหมมิตรภาพเนี่ย ถ้าคุณกำลังติดตามเนี่ย คุณลองไปดูนะ ถ้าคุณมีคนที่กำลังติดตามเกินสักคนสองคนเนี่ย ค่าการมองเห็นคุณถ้าไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ เพราะอะไร มิตรภาพที่ไหน ลงคลิปไปแม่งมีดูคลิปเลย ผมถามหน่อย ผมท้าเลยอะไอ้พวกสายที่แบบมิตรภาพเนี่ย คุณไปเพิ่มผู้ติดตามนะไอ้คนที่กำลังติดตามเนี่ยไอ้คนที่กำลังติดตามเนี่ยให้ถึงหมื่นคนกันทุกคนเลย เอาไปถึงหมื่นคนกันทุกคนเลยนะ ไปทำเลยครับ ไอ้อันดับ1 ถึง 100เนี่ย ที่เป็นสายมิตรภาพเนี่ย คุณลองไปดูเลย ขนาดพวกสายที่เขามาให้คุณไปรับมิตรภาพเนี่ยกำลังติดตามเนี่ยไอ้ปุ่มกำลังติดตามเนี่ยมันได้หมื่นคน มันได้แค่หมื่น บางคนเนี่ยศูนย์แต่หลอกให้พวกคุณไปติดตามกันทำไมอ่ะ คุณไปกดตามเพื่อนในห้องไลฟ์สดเนี่ย คุณไปกดตามเขา เขาจะเป็นคนที่คุณกำลังติดตาม เขาเป็นคนที่คุณกำลังติดตาม เพราะเขาก็เป็นคนที่กำลังติดตาม เขาลงคุณลงคลิป คุณลงคลิปเขาไม่ดู คลิปคุณก็ไม่มีค่าการมองเห็นเดี๋ยวบอกว่าเล่นไม่เป็นเล่นไม่เกี่ยวครับ มันเป็นโวหาร มันเป็นวลีที่พวกคุณเอามาหลอกกัน ไม่เกี่ยวเลยครับ แน่จริงอ่ะทุกคนเลยสายมิตรภาพเนี่ยคุณลองไปมีเพื่อนเนี่ยไอ้กำลังติดตามเนี่ยให้ครบหมื่นคนทุกคนเลย เอาเลยอ่ะผมบอกให้ทุกคนเลยคุณลองไปดูคนที่เขาสอนพวกคุณให้ไปแลกเพื่อนน่ะแลกผู้ติดตามอ่ะ มันมีใครบ้างครับที่มันมีคนที่กำลังติดตามถึงหมื่นอ่ะ ผมไม่เห็นมีใครมีเลยครับเอาแค่เนี้ย ความจริงใจมีอยู่แค่นี้ครับ เพราะนั้นถ้าจะเอาแฟร์ๆนะครับ ทุกคนเนี่ย ไหนก็ไหนคุณก็ไม่เป็นสายมันไหนๆคุณก็มาสร้างมิตรภาพแล้วนี่คุณก็ต้องมีกำลังติดตามให้มันถึงหมื่นเหมือนกันทุกคนดิ เบอร์หนึ่งก็ต้องมีหมื่นคนกำลังติดตามเบอร์สองก็ต้องมีหมื่นคนกำลังติดตามเบอร์สามก็ต้องมีหมื่นคนกำลังติดตาม จริงไม่จริงไม่ใช่คุณเนี่ยมีกัน 9,000 8,000 หมื่น โอ้โห พวกนั้นมีอยู่บางคน10คน20คน100คน1,000คน ผู้ติดตามเป็นล้าน เห็นไหมไม่แฟร์แล้วครับวิธีเล่นแบบนี้ไม่แฟร์ เพราะฉะนั้นอย่าถูกหลอกได้ ใครเป็นสายนายหน้าตอนนี้คุณต้องทำอะไรครับ คุณต้องเก็บเงินไว้ยิง ad เพราะว่าปีนี้เป็นปีของการยิง ad แล้ว เก็บเงินไว้ทำ ad เพื่อนไม่ต้องมีไม่ต้องมาสนใจ ถ้าคุณอยากได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรดีๆกัลยาณมิตรจริงๆเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรหาไว้สัก10 ถึง 20 คน คุณลงคลิปเขาดูคลิปคุณ10 คน 20 คนนั้นต้องดูคลิปคุณไม่ดูคลิปเขา คุณหาไว้แค่นี้รับรองฟีดวิ่งทั้งวัน อย่าไปหลงเชื่อครับ ผมบอกแล้วนะ กำลังติดตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายมิตรภาพสายพีเคอะไรคุณลองไปดูครับไม่มีใครถึงหมื่น อันดับ1 ถึง 10เนี่ย ไม่มีใครถึงหมื่นครับ ไม่มี น้อยมากหรือไม่มีเลยด้วยซ้ำถ้าคุณอยากแฟร์ๆนะครับไหนๆก็มาตั้งสายมิตรภาพแล้วเนี่ยทุกช่องที่เป็นสายมิตรภาพกำลังติดตามไม่ว่าจะเป็นเบอร์1ถึงเบอร์100นะครับคุณต้องมีกำลังติดตามเป็นร้อย คุณต้องมีกำลังติดตามหมื่นคนให้มันตัน limit เหมือนกันทุกคนครับ แล้วไปวัดกัน จริงปะ อ่ะไม่อยากถูกหลอกไม่อยากจน อย่าไปเป็นสายเปย์ครับ เปย์แล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้เพื่อนมิตรภาพไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความจนกลับมาถ้าไม่อยากจนก็อย่าไปเปย์เนาะอ่ะฝากแชร์แล้วกันใครไม่ชอบปัดผ่านไปไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับเพราะนี่คือผมมาพูดในฐานะที่ผมมาช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่มาหลอกคนอยากให้ทุกคนไปทำงานหากินไปทำมาหากิน ทำมาหากินจากการทำคลิปรีวิวไม่ใช่มานั่งหลอกให้โยนเหรียญ โอเคไหมครับอ่ะฝากแชร์นะทุกคน